ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0634539224 นะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถในร้านกันนะคะ ว่าตอนนี้รถในร้านเรามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะคันนี้นะคะที่จอดอยู่ อันนี้จะเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เป็นรถรุ่น L4508DI นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดิมๆอยู่นะคะ รถคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ราคาขายพร้อมปรับสภาพนะคะ จะอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ ตัว L4508DI นะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าลูกค้าจะซื้อแบบไม่ปรับสภาพนะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น L4508DI นะคะ ได้ไปพร้อมกับ ชุดใบดันกับผานพรวนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจปักหมุดรอได้เลยนะคะ ถ้าทางร้านปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตรีวิวให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมรายละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจซื้อตามสภาพนี้ไปเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 300,000 บาทนะคะ ราคาหลังปรับอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ ถัดไปค่ะ จะเป็นรถรุ่น L4018 ใบดันคานบนนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ แล้วก็ L3408 นะคะ ตัวนี้เราเอามาจอดโชว์ไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น L3408 ที่ไม่ติดใบดัน หรือว่าต้องการให้ติดใบดัน ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0634539224 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถข้างในกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรถรุ่น B2440 นะคะ เป็นใบดันพร้อมโครงกันอ้อย แต่ว่าตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ จากติดจองส่งลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะคะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ สั่งจองออนไลน์นะคะ ถัดมานะคะเป็นรถรุ่น D2440 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 60 นะคะ ดูสภาพอันนี้จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ คือถ้าลูกค้าท่านคือเรายังไม่อยากทำสีสันอะไรนะคะ เพราะว่าเดิมๆมันโอเคอยู่เดี๋ยว คือลูกค้าจะได้เข้าใจก่อนว่าเนี่ยรถก่อนปรับสภาพเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอลูกค้าสนใจจองเรียบร้อยแล้วให้เราทำสีใบดันคันหน้าให้ได้นะคะรถสภาพเดิมๆอยู่นะคะ ราคา 699,000 บาท เป็นพร้อมชุดใบดันกับตัดหญ้าตัวใหม่นะคะของ LCS รถคันนี้อยู่ที่ปี 60 นะคะ ดูสภาพยางนะคะยางใหม่สภาพยางยังสูงอยู่เลยนะคะยังดีอยู่เลย สีเดิมๆทั้งหมดทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามา ทดสอบ ระบบที่ร้านก็ได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น B2440S นะคะ รถคันนี้ปี 62 นะคะ สภาพเดิมๆทุกอย่างนะคะ รถคันนี้ปี 62 ราคาขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ ราคานี้นะคะไม่แพงนะคะ เพราะว่ารถยังใหม่ปีอยู่ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 572 ชั่วโมงนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่ 572 ชั่วโมงนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยนะคะ ตัวยางก็ยังสวยอยู่นะคะ ค่อยๆไล่ดูยางไปนะคะ ยางสีสันเดิมๆหมดทุกจุดเลยนะคะ ช่วงท้าย นะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ไล่ดูไปนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ L5018 คันนี้อยู่ที่ 499,000 บาท ใบดันผานบุกเบิกนะคะ เรา รถคันนี้ปี 60 นะคะ ดูยางนะคะ ยางเดิมๆนะคะ สภาพยังใช้ได้อยู่นะคะ ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะคะ สภาพยางยังใช้ได้อยู่ ใบดันคันล่างทำสีแล้วนะคะ ที่เหลือส่วน คือจะเป็นเดิมๆนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น MU 5702 นะคะ รถคันนี้นะคะ ปี 62 นะคะ เป็นรถจากภาคตะวันออกของเรานี่เองนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะคะ รถคันนี้เป็น MU 5702 นะคะ ราคาอยู่ที่ เรียกว่าอะไร ติดไหม เห็นไหม1ชั่วโมงการทำงาน โอเค 1,700 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ พร้อมใบดันผานพรวนผานบุกเบิกตาช้างนะคะ ยางใหม่ไปเลยนะคะ 4 เส้น รถคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ รถคันนี้นะคะมาจากจังหวัดตราดนะคะ ภาคตะวันออกนี้เองนะคะ ช่วงท้ายก็จะเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อขอดูรูปเพิ่มเติมดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ปี 62 นะคะรถยังใหม่อยู่เลยได้ยางใหม่ไปเลยนะคะ4เส้นถัดมานะคะเป็นรถรุ่น L4708 ตัวนี้ปีจดทะเบียนอยู่ที่ปี 55 นะคะราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทใบดันผานพรวนนะคะ ตัวนี้ทำสี ใบดันคันล่างเรียบร้อยแล้วนะคะทำสีบางๆที่ตัวรถนะคะดูสภาพยางนะคะสภาพยางเดิมๆแต่ยังสวยอยู่นะคะ รถคันนี้ 399,000 บาทนะคะ กุ้งแถมเป็นโอนเล่มให้นะคะโอนชื่อให้ลูกค้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อเข้ามาทดสอบระบบได้หรือว่าอยากจะขอคลิปเพิ่มเติมสนใจจะซื้อผ่านจองออนไลน์ตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะมากกว่า 70% ทางร้านขายเป็นออนไลน์นะคะกุ้งก็เลยจะพยายามมาอัปเดตรถหรือว่าจะรถก่อนส่งก็จะมาอัปเดตให้หลังจากการเก็บงานเรียบร้อยแล้วส่วนรถคันนี้นะคะติดจองออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะจังหวัดลำพูนนะคะขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดลำพูนมากๆเลยนะคะที่ให้ความไว้วางใจ ทางพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะรถคันนี้ยังไม่ได้เอาเข้าไปเก็บนะคะยางหน้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะลูกค้าได้เป็น ชุดลูกค้าสั่งซื้อแค่ชุดติดชุดใบดันอย่างเดียวนะคะ ถัดไปคันแรกเลยนะคะเป็นรถรุ่น L4018 ทั้ง2คันจะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะตัวนี้สภาพเดิมๆทั้งคันยังไม่ได้ทำสีนะคะถ้าทำสีนะคะจะสวยเลยแต่เรายังอยากให้ลูกค้าเห็นสภาพเดิมๆอยู่คือไม่ย้อมแมวกันเอาให้เห็นไปก่อนว่ารถใหม่ปี 63 เป็นยังไงนะคะยางเดิมทั้งหมดนะคะตัวนี้เป็นเราทำราคาโปรตัวนี้อยู่นะคะ 399,000 บาทนะคะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะคะตัวนี้ถ้าลูกค้าจองแล้วนะคะ อยากให้ทางร้านทำสีใบดันคันล่างเพิ่มเติมให้ไม่ได้คิดเงินนะคะเช็ครั่วเช็คซึมอะไรให้หมดเลยนะคะราคา 399,000 บาทค่ะ ถัดไปคันที่2นะคะเป็นรถรุ่น L40 เหมือนกันนะคะ 4018 ปีจดทะเบียนอยู่ที่ 60 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทได้ไปพร้อมกับใบดันผานพรวนหลังนะคะตัวนี้นะคะชุดยางดูยางสีทุกอย่างเดิมๆหมดเราอยากคงสภาพเดิมๆให้ลูกค้าเห็นว่าเนี่ยสภาพเดิมๆมันมาเป็นแบบนี้นะคะเราแค่ล้างเคลือบเงาถ้าลูกค้าสนใจจองแล้วแล้วให้เราทำสีใบดันคันล่างมันจะสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะดูนะคะอันนี้ชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ที่861ชั่วโมงนะคะรถคันนี้คือแบบเก่าคือจอดเก็บไม่ได้ค่อยใช้งานเลยค่ะดูจากสภาพดูได้เลยนะคะ ถัดมาเป็นรถรุ่น L3608 นะคะปีจดทะเบียนอยู่ที่55นะคะได้ไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันกับผานบุกเบิกนะคะตัวนี้นะคะดูคร่าวๆไปก่อนนะคะเราเพิ่งมีคลิปออกไปเมื่อวานนี้ นะคะราคาขายอยู่ที่ 310,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะถ้าสนใจอยากซื้อออนไลน์ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 319,000 บาทสำหรับรถคันนี้นะคะสภาพยังดีอยู่เลยไปดูที่ไมล์รถกันก่อนนะคะว่าไมล์รถเท่าไหร่ คันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 1,930 ชั่วโมงนะคะดูสภาพห้องผู้โดยสารยังสวยอยู่เลยนะคะหลังคาเดิมๆเลยนะคะหลังคาไม่มีแตกนะคะ ถัดไปนะคะเป็นรถรุ่น L3608 SP คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดยโสธรมากๆนะคะอำเภอกุดชุมนะคะที่ไว้วางใจพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ รถคันนี้นะคะส่งไปที่ยโสธรนะคะตอนนี้ติดจองแล้วเดี๋ยวรอเข้าไปเก็บงานกันนะคะตอนนี้รถในร้านนี่คือแบบเบาบางลงไปหน่อยนะคะเพราะว่า สงกรานต์หยุดไปนานเลยช่างหยุดไปเกือบ10 วันนะคะทำให้แบบรถไม่ออกเลยพอมาก็ต้องรีบทำรถเก็บรถส่งลูกค้ากันก่อนรถขายเลยยังไม่ค่อยมีนะคะคันนี้นะคะเป็น L4018 นะคะปี 60 ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะราคาขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ไม่มีแบตไมล์เลยไม่ยังเลยไม่รู้ไมล์นะคะถัดไปก็จะเป็น L5018 นะคะตัวนี้ราคาขายก็อยู่ที่ 499,000 บาทเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราตัวนี้ต้องติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งถ้าปรับสภาพเก็บ อะไรเช็ครั่วเช็คซึมเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะส่วนถัดมาเป็น L3218 นะคะคันนี้เป็น L3218 ปี 63 นะคะจะเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าคือรถพวกรถใหม่ปีเนี่ยเราจะยังไม่อยากเก็บสีอยากให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่า สีสันเดิมเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวทำสีไปสวยเลย นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะพร้อมใบดันผานพรวนนะคะถัดมาตัวนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะติดจองส่งให้กับลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ทางร้านเนี่ยยังมีรถอีกหลายคันนะคะข้างในจะเป็น อู่ที่เป็นที่เก็บรถเก็บงานนะคะตอนนี้จะมีรถที่เรา เก็บงานอยู่นะคะ ตัวนี้ช่างตั้ม ถอดรถออกมาเพื่อเช็คซีลเปลี่ยนซีลล้อหน้านะคะเช็ครั่วเช็คซึมทั้งหมดนะคะแล้วก็รถคันนั้นนะคะ L3608 SP นะคะติดจองแล้วนะคะจะส่งที่ ระยองนี่เองนะคะ หลังร้านนี่จะเป็นรถที่กำลังไล่เก็บงานเช็ครั่วเช็คซึมอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งนะคะรถรุ่น L34 นี่ก็ติดจองแล้วนะคะแล้วก็มีรุ่น L34 คันนั้นนะคะที่กำลังเก็บงานอยู่เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่นะคะใครสนใจรุ่น L34 ปักหมุดรอได้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถรุ่น L3208 SP นะคะ ที่ ติดจองแล้วเป็นจองออนไลน์นะคะขอบพระคุณลูกค้าจากนครปฐมที่ให้ความไว้วางใจนะคะหลังจากดูคลิปกุ้งเสร็จแล้วรีบโทรมาจองเลยนะคะโอนจองเลยลูกค้าให้ความไว้วางใจกับร้านพูนเสมอมากๆเลยนะคะข้างหลังร้านทั้งหมดเป็นรถที่เข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยปรับสภาพออกไปทำรีวิวให้ลูกค้านะคะใครที่สนใจรถรุ่น L47 L36 SP L40 L47 SP ตอนนี้ก็ยัง ติด ปักหมุดรอได้เลยนะคะติดตามทางคลิปเรารอได้เลยนะคะ
ติดอยู่กับกู่โบราณ
เดี๋ยวเราออกไปดูอุปกรณ์กันนะคะ
ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สำหรับอุปกรณ์มือสองที่ยังเหลืออยู่นะคะ
กิตติศัพท์ของคณะพระธุดงค์
ซึ่งตอนนี้ ลูกค้าก็ยังคงถามมาอยู่นะคะว่าโรตารี่เหลืออะไรบ้างเดี๋ยวกุ้งพาไปอัปเดตซึ่งมันเหลือไม่เยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้าประมาณวันเสาร์จะมีโรตารี่ตัว 1.6 สวยๆเข้ามาเลยนะคะใครที่สนใจกำลังมองหาโรตารี่สำหรับใส่กับรุ่น 32 34 36 40 เป็น1ขนาด 1.6 เมตรนะคะ ปักหมุดรอได้เลยนะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่นะคะเบอร์เดี๋ยวกุ้งจะเอาเบอร์ให้ดูนะคะ เบอร์19เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ เป็นโรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ อ๋อโรตารี่ตัวนี้เป็นขนาด 1.8 นะคะราคาอยู่ที่ 33,000 บาทนะคะเดี๋ยว พาดูตัวนี้ ตัวนี้โครงยังดีอยู่นะคะ ไม่รู้ยกไหวป่ะอ่ะลองเข้าไปดูใต้ข้างใต้นะคะลูกค้าสนใจดูใบมีดเองนะคะ 33,000 บาทนะคะ ราคาเข้าใหม่นะคะตัวนี้ยังไม่มีเบอร์นะคะ 33,000 บาทตัวนี้เบอร์3นะคะ 25,000 บาทเป็นของยันม่านะคะใบเต็มเข้ามาดูที่ใบนะคะ โครงยังดีอยู่นะคะ 25,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาใบยังสวยอยู่นะคะแต่จะมีโครงที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฝานะคะเบอร์ตัวนี้เบอร์4นะคะ 29,000 บาทนะคะโครงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้แต่ใบสวย นะคะถัดไปดูข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด3ตัวที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นขนาด1เมตร80 เซนนะคะแล้วก็มีเบอร์9เบอร์9นี้นะคะ อันนี้เบอร์อะไรอ๋อเบอร์8ขอโทษทีข้ามไปเบอร์8เบอร์8นะคะ 27,000 นะคะมาที่ป้ายก่อนนะคะ 27,000 แล้วก็ไปดูที่ตัวใบนะคะใบยังพอใช้งานได้นะคะตัวโครงค่ะไล่ดูโครงนะคะ ไล่ให้ละเอียดเลยนะคะลูกค้าสามารถดูได้จากคลิปนี้ไปฝั่งนู้นเลยค่ะดูได้จากคลิปนี้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องขอรูปเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดสนใจ ตัวไหนนะคะ แล้วสนใจแล้วนะคะให้เราทดคืออันเนี้ยใช้ได้ทุกตัวนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะแต่แค่เราไม่ปรับสภาพให้มันสวยงาม นะคะเพราะว่าถ้าปรับราคาจะสูงมากเราขายตามสภาพนะคะเบอร์9นะคะ 27,000 ดูโครงแล้วก็ก้มดูตัวใบมีดนะคะตัวใบมีดอันนี้หมดแล้วนะคะ ค่ะ ถัดมาจะเป็นโรตารี่เบอร์10ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนอุ้ย เบอร์10นะคะ 32,000 บาทนะคะดูโครง ใบเต็มนะคะตัวนี้ไล่ดูไปนะคะค่อยๆไล่ดูแล้วก็ดูใบนะคะตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับโรตารี่ตัวนี้เบอร์10 32,000 บาท ตัวเมตร80ทั้งหมดนะคะจะติดกับรถรุ่น 45 47 แล้วก็ L50 นะคะถัดไปเลยนะคะตัวนู้นเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 13 นะคะเบอร์ 13 15,000 บาทนะคะไล่ดูโครงไปเลยนะคะคูโบต้าขนาด เมตร60นะคะรุ่น KR 162นะคะใช้ได้กับรถรุ่น 34 36 40 นะคะ ตัวนี้ขายตามสภาพ 15,000 บาทนะคะ ถัดไปจะเป็นรุ่น RX 220G นะคะสำหรับ2เมตร20นะคะตัวนี้สวยๆเลยติดมากับรถ MU นะคะที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะใบดูใต้ล่างนะคะตัวนี้มีรูปถ่ายไว้แล้วนะคะราคา 59,000 บาทนะคะขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะดูโครงนะคะ 59,000 บาท โรตารี่ตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะ ถัดมาเป็นโรตารี่เบอร์16นะคะ 15,000 บาทนะคะ ค่ะไล่ดูไป ดูโครงไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ 20,000 บาทนะคะ สนใจตัวไหนแคปหน้าจอส่งให้กุ้งดูทางไลน์ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะตัวสุดท้าย นะคะสำหรับโรตารี่ตัวสุดท้ายจะเป็นเบอร์18นะคะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทขนาดเมตร80นะคะพวกเมตร80นี่จะใช้กับรถรุ่น ตั้งแต่ L45 ถึง 50 นะคะ ดูใบไปนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตัว ripper นะคะ ripper มือสองขนาดรุ่น M นะคะ รุ่น M นะคะ ราคา 27,900 บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปอัปเดตรถในร้านนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ก็เรียนเชิญได้ที่ร้าน พูนเสมอทั้ง2สาขาเลยนะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะคะ ก็ดูพิกัดได้ในที่พูนGoogle Map นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรกเตอร์ Google Map จะพาท่านมาที่หน้าร้านเลยค่ะ ไม่หลงแน่นอนนะคะ ส่วนท่านใดไม่สะดวกเดินทางอยากซื้อ